สวัสดีครับพบกับศูนย์เมตตาเนอร์สซิ่งแคร์นะครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
อยู่ที่ ปทุมธานีคลองหกนะครับมาส่งพี่นิดานะครับเป็นเคสที่สองแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้พี่นิดาพนักงานของศูนย์เมตตานะครับแนะนำตัวเองนะครับว่าชื่ออะไรได้ rate เท่าไหร่นะครับเชิญพี่นิดาครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่นิดานะคะ เงินเดือนเรทเหมารวมอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ
ครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างมารับงานกับศูนย์เมตตาครับ
ค่ะ มารับงานกับศูนย์เมตตาดีมากเลยค่ะ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาสมัครกันเยอะๆนะคะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ได้มาร่วมงานกันนะครับขอให้พี่สู้ๆนะครับ
ค่ะ
ครับผมศูนย์เมตตานะครับรับจัดส่งพนักงานดูแลผู้ป่วยนะครับดูแลผู้สูงอายุตามบ้านและโรงพยาบาลนะครับลูกค้าท่านใดสนใจสามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับหรือว่าพี่ๆบริบาลท่านใดสนใจร่วมงานทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์เมตตายินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวบ้านเมตตาครับวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ